สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของเล่นล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบไปก็ได้นะคะ หรือว่าใครนะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะทาง ไลน์ ไอ ดี ตามที่ขึ้นเลยค่ะ และสำหรับใครที่ไม่มี ไลน์ นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทาง ไลน์ นะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น ไอ จี นะคะ จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามาค่ะ แล้วก็จะมีภาพของพร้อมราคาด้วยนะ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ ไอ จี y.squishy ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเป็นปลายทางนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางนะเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบบอลเหนียวนะคะ ตัวนี้นะเนื้อจะมีความเหนียวนะคะ เล็กน้อยนะ แล้วก็เวลาบีบนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะสามารถบีบเล่นเพลินๆได้นะคะ ราคาลูกละ ยี่สิบห้า บาทนะ จะเป็นลูกใหญ่นะคะ ตัวนี้นะจะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ ก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ เหลืองเขียวแล้วก็จะเป็นสีชมพูด้วยนะ ตัวนี้เรืองแสงนะคะ สามารถเล่นในที่มืดได้นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นหนอนยืดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ วิธีการเล่นนะคะ ก็สามารถยืดแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถยืดด้านข้างได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบนิ่มๆนะคะ ถ้าซื้อไปหลายๆเส้นนะคะ ก็เอาไว้เล่นพันกันได้นะคะ ก็จะดึงๆไปมาแบบนี้นะคะ หนอนยืดอันนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ราคานะคะ เส้นละ สามสิบ บาทค่ะ สตรอเบอรี่บีบนะคะ อันนี้นะด้านในจะเป็นลูกเบบี้คริสตัลนะคะ บีบมันมากๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นสีใสนะคะ ราคานะคะ สามสิบ บาทค่ะ บอลตาข่ายนะคะ อันนี้ด้านในก็จะเป็นแบบเบบี้คริสตัลนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะมีตาข่ายคลุมนะคะ เวลาบีบก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ ด้านในก็จะเป็นเม็ดหลากสีแบบนี้เลยนะคะ ราคา สามสิบ บาทเหมือนกันนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นบอลเบบี้คริสตัลพาสเทลนะคะ สามสิบ บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นของเล่นเข่งนะคะ ก็จะเป็นแบบเข่งเล็กแบบนี้นะคะ ด้านในจะมีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันก่อนนะคะ เนื้อจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ บีบได้แบบนี้นะคะ นี่นะ เอาไว้บีบเล่นได้นะคะ แล้วก็จะได้เข่งแบบนี้ไปด้วยนะคะ สามารถเก็บตอนเล่นได้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ราคานะเข่งละ สี่สิบห้า บาทนะคะ เวลาเก็บก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะมีเป็นสีชมพูลายหมูนะคะ ส้มก็จะเป็นลายน้องหมานะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองเป็นลายลูกเจี๊ยบนะคะ ใครอยากดูภาพชัดๆสามารถทักมาทางไลน์ได้นะคะ เข่งละ สี่สิบห้า บาทค่ะ บอบีบสลามนะคะ ตัวนี้นะบีบมันมากๆนะคะ ด้านในจะเป็นสลามโฟมสีใสนะคะ แล้วก็เวลาบีบนะคะ ลูกก็จะค่อยๆขึ้นมานะคะ เป็นแบบเหนียวๆด้านในประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีหลายสีมากๆนะคะ มีเป็นน้ำเงินนะคะ เหลืองน้ำเงินนะคะ มีสีชมพู แล้วก็จะมีเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีส้ม แล้วก็จะเป็นแบบสีเหลืองอันนี้ด้วยนะคะ ราคาลูกละ สี่สิบห้า บาทค่ะ บอลบีบแก้เครียดนะคะ อันนี้เวลาบีบมาแล้วนะคะ จะได้ลูกใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ นี่บีบเล่นแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีหลายสีเหมือนกัน ก็จะมีสีตามนี้เลยนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีชมพูฟ้านะคะ ลูกละ สี่สิบห้า บาทค่ะ เสือบีบค่ะ อันนี้จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ ก็จะเป็นหัวเสือแบบนี้นะคะ ตัวนี้หนักนะคะ แล้วก็สามารถบีบได้นิ่มๆแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่มมากๆนะคะ มีสามสีให้เลือกนะคะ สามารถเลือกสีได้นะ สี่สิบห้า บาทค่ะ เป็ดบีบนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ จะได้ทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นแขนขานะคะ ดุกดิกแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ สี่สิบห้า บาทค่ะ Pop It ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบโปเกมอนนะคะ อันนี้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอุนจินะคะ อุนจิจะมีสองสีนะคะ อย่างต่อมาก็จะมีเป็นลายกล้วยอันนี้ด้วยนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะตรงชั้นนี้นะจะเป็นราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาทนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นมะม่วงบีบนะคะ จะได้เป็นที่คลุมแบบนี้นะคะ สีขาวนะ แล้วตัวมะม่วงนะคะ ก็จะนิ่มๆนะคะ อันนี้น่ารักนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ แครอทนะคะ อันนี้ด้านในนะจะเป็นลูกเบบี้คริสตัลนะคะ บีบมันมากๆนะคะ เบบี้คริสตัลคือเต็มตัวแบบนี้เลยนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ กล้วยปอกเปลือกนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นนิ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วเปลือกตัวนี้ก็สามารถเปิดได้แบบนี้นะคะ นี่นะ นี่ก็จะเป็นลายมาใหม่นะคะ สี่สิบห้า บาทค่ะ ซาลาเปาบีบนะคะ อันนี้จะเป็นลูกสีขาวนะคะ สี่สิบห้า บาท หมายืดนะคะ อันนี้จะเป็นหมายืดแก้เครียดค่ะ ด้านในจะเป็นแข็งๆนะคะ ตัวนี้เนื้อสามารถยืดได้นะคะ ยืดได้แล้วก็บิดได้อิสระเลยนะคะ ทั้งตัวทั้งหน้าประมาณนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาทนะ จะมีทั้งหมด สามสีค่ะ หอยบีบนะคะ อันนี้ด้านในจะมีเป็นนางเงือกอยู่ด้วยนะคะ สี่สิบห้า บาทค่ะ ของเล่นบีบมีไฟนะคะ เวลาเขย่าแรงๆนะคะ ก็จะมีไฟแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถบีบเล่นได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา สี่สิบห้า บาทนะ จะมีหลายลายมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูลายค่ะ นี่นะคะ จะมีเป็นลายกระต่ายนะคะ ลายหมู แล้วก็จะมีเป็นแบบลายน้องหมานะคะ หมี แล้วก็จะเป็นไดโนเสาร์ อันนี้จะมี สามสีเลยค่ะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นกระต่ายบีบนะคะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบห้า บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบนุ่มนิ่มแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ห้าสิบห้า บาทนะคะ ข้าวโพดบีบนะคะ อันนี้เหมือนของจริงมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ห้าสิบห้า บาทค่ะ อุนจิบีบนะคะ ตัวนี้นะเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สามารถยืดได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ยืดได้เยอะมากนะคะ เสียงประมาณนี้เลยนะคะ เสียงตัวนี้เสียงดีมากๆนะคะ ราคานะคะชิ้นละ ห้าสิบห้า บาทเหมือนกันค่ะ เวลาเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกลิ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะกลับไปเป็นทรงเดิมประมาณนี้นะคะ ห้าสิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นของเล่นเข่งนะคะ ราคาเข่งละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ตัวอย่างแบบแรกนะคะ จะเป็นลายลูกเจี๊ยบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ เวลาบีบก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นุ่มนิ่มนะคะ แล้วก็จะได้ถึง สาม ลูกในหนึ่งเข่งนะคะ เข่งละ เจ็ดสิบ เท่านั้นนะ อันนี้จะเป็นลายแรกนะคะ จะเป็นลายสีเหลืองค่ะ แล้วก็นี่นะคะ จะเป็นแบบลายสีขาวแก้มแดงนะคะ ราคาเข่งละ เจ็ดสิบ ค่ะ ของเล่นเข่งแบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นซาลาเปานะคะ หนึ่งเข่งก็จะได้ไปหนึ่งลูกเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็บีบได้เยอะมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะล็อตนี้ก็จะมีมาหลายสีเลยนะ ก็เดี๋ยวเลือกสีได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสีนะคะ เนื้อเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เข่งละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ มีสีฟ้านะคะ สีชมพูค่ะ สีเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองกับสีขาวนะคะ ราคาเข่งละ เจ็ดสิบ นะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นไดฟุกุบีบนะคะ ตัวกล่องนะคะก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะได้ที่คาดแบบนี้นะคะ หนึ่งกล่องนะจะมีเป็นไดฟุกุนะคะ อยู่สี่ลูกนะคะ แบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นของเล่นบีบนิ่มๆนะคะ อันนี้ขายดีแนะนำมากน่ารักนะคะ เป็นลูกกลมๆไซส์ใหญ่ด้วยค่ะ ราคานะคะกล่องละหนึ่งร้อยบาทนะ ของจิ๋วนะคะ หรือว่าจะเป็นที่ติดตู้เย็นนะคะ ตัวนี้นะจะมีเป็นแม่เหล็กนะคะ อยู่ด้านหลังแบบนี้ค่ะ สามารถติดตู้เหล็กได้นะคะ หรือว่าจะติดตู้เย็นก็ได้เหมือนกันนะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นแบบลายช้อนอันนี้นะคะ ลายช้อนตัวนี้ก็จะเป็นลายแบบนี้เลย น่ารักมากนะคะ เหมือนของจริงมากนะ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มีเป็นไม้แล้วก็จะเป็นด้านบนเป็นสีแดงส้มแบบนี้ด้วยนะคะ แบบต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องนะคะ กล่องขนมแบบนี้ค่ะ ขวดน้ำคู่นะคะ ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้นะจะมีหลายแบบนะคะ จะมีเป็นแบบแบนอันนี้ แล้วก็จะมีเป็นแบบสามเหลี่ยมนะคะ ทรงนี้นะ นี่นะคะ ตัวอย่างลายก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ขวดน้ำนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า สีแบบนี้ค่ะ โอริโอนะคะ แล้วก็จะเป็นแก้วน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้นะราคาชิ้นละ สิบเก้า บาท หกชิ้น หนึ่งร้อย นะคะ ซื้อคละกันได้ค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นสลามนะคะ ก็จะเป็นขนาดสี่ออนซ์นะคะ นี่นะกระปุกก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้เลยค่ะ ราคานะคะกระปุกละ สามสิบ บาทนะ ตอนนี้สีที่เหลืออยู่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ พวงกุญแจ Pop It นะคะ อันนี้จะเป็นราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้นะใครอยากดูลายชัดๆนะคะ สามารถทักมาทางไลน์ได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะลายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ให้ดูคร่าวๆนะคะ นี่เป็นลายปลาหมึกแบบนี้ก็มีนะคะ ลายสี่เหลี่ยมอันนี้ชิ้นใหญ่นะ ราคานะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ กล่องเขาวงกตนะคะ ราคากล่องละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ไข่นะคะ อันนี้จะมีเป็นแบบสีใสนะคะ แล้วก็จะเป็นสีขุ่นแบบนี้ ด้านในก็จะมีเป็นไข่แดงอยู่นะคะ ลูกละ สามสิบ บาทค่ะ ตะกี้นะคะ อันนี้ราคาเซตละ ยี่สิบ นะ หนึ่งเซตก็จะได้ สองชิ้นแบบนี้ค่ะ สลามไอติมผลไม้นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบของเล่นล็อตใหม่ค่ะ แล้วก็นี่นะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบไปได้เลยนะคะ หรือว่าใครนะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ทางไลน์ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ไม่สะดวกทางไลน์หรือว่าไม่มีไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ไอ จี นะคะ จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามาค่ะ แล้วก็จะมีภาพของพร้อมราคาด้วยนะ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ ไอ จี y.squishy ค่ะ และใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ